สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดต NBA นะครับ และเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้ก็มาจากร้าน The Answer Jersey นะครับ เป็นร้านที่ทำเสื้อบาสของผมเอง ตรงนี้เนี่ยเรามีผ้าหลายแบบนะครับ มีผ้าที่เป็นตะข่ายแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าไมโครเรียบนะครับ ไมโครเรียบเนี่ยจะเป็นผ้าที่เป็นแบบทั่วไปนะครับที่ท่านผู้ชมเคยสั่งใส่กันนะครับสำหรับราคานะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับทั้งชุดนะครับเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เสื้อที่เป็นตะข่ายเป็นรูแบบนี้นะครับแบบเรโทรนะครับก็จะอยู่ชุดละ 600 บาทนะครับจากปกติ 650 นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถทำชุดนะครับที่เป็นผ้าแบบสวิงแมนได้ด้วยนะครับซึ่งผ้าสวิงแมนเนี่ยมันก็คือผ้าที่แบรนด์ส่วนใหญ่นะครับใช้กันไม่ว่าจะเป็น Hoof Light Now 24 หรือว่าแบรนด์ดูแบรนด์อะไรคือแบบที่เขาทำแบบพวกกางเกงขายที่เป็นแบบว่าราคา up ขึ้นมาหน่อย ก็คือใช้ผ้าตัวนี้นะครับเป็นผ้าดีๆขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะมาสอบถามได้นะครับตรงนี้ผมทำเป็นรับทำนะครับในเพจตรงนี้ที่ผมขึ้นเลยนะครับ The Answer Jersey นะครับแล้วมาดูข่าวแรกกันหน่อยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นวันที่ LA Lakers สามารถที่จะแก้แผนได้ เพราะที่ผ่านมา LA Lakers เนี่ยแพ้มา 3 เกมติดครับนับตั้งแต่โดนจังหวะที่แฟกวันเนอร์ยิง 3 แต้มลงไปก็รู้สึกว่าทีมจะช็อตเหมือนกันในเรื่องของการยิง 3 คะแนน แต่ว่าวันนี้ต้องบอกนะครับว่าถึงแม้จะมีวิกเตอร์เวมเบนยาม่าก็สามารถที่จะป้องกันได้ดีเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะชมเกมป้องกันของเลเกอร์หรือว่าจะชมการบุกดีเพราะอยู่ดีดีโจลาเซลแม่งเล่นดีดีโจลาเซลเปิดมายิง 7 ลง 6 คือแบบเฮ้ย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 ใช่หมอเสมใช่ดีโลที่เรารู้จักกันเปล่าวะแล้วพอหมอเสมเล่นได้ครับหมอเสมก็เลยแบบว่าจัดแจงจ่ายบอลนู่นนี่นั่นทำให้คนอื่นเล่นได้แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเจเจเรดดิกอะยังพยายามนะครับยังพยายามใช้ผู้เล่นคนอื่นๆ มากกว่า ถึงแม้ว่าในวันนี้เดนโจรัสเซลจะเล่นดีนะครับลงเล่นแค่ 8 นาทีมี 14 แต้ม แต่ว่าหลังจากที่เขาทำฟอร์ฮอลเสร็จปุ๊บเขาก็ถูกสตาร์ฟไว้พักก่อนอย่าเพิ่งเล่นเยอะให้เด็กๆ ให้น้องๆมาเล่นมาถ่ายเวียนกันไปเพื่อให้โอกาสแล้วคนที่สามารถพิสูจน์ตัวเองและทำได้ดีนั่นก็คือแม็กคริสตี้คือแม็กคริสตี้เนี่ยเอาจริงถ้าสมมุติว่าใครเป็นแฟนเลเกอร์ก็จะเห็นมานานครับแล้วจริงๆมีการพูดกันตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับแบบช่วงประมาณแบบ 5 เกมแรก 6 เกมแรกก็บอกว่าแม็กคริสตี้เป็นลูกรักของเจเจริดดิกเอามันลงมาทำไมมันเล่นไม่ได้เลยเห็นฤดูกาลก่อนเปล่าเล่นไม่อย่างโง่เลย แต่พอมาในตอนนี้ครับถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสดูเรื่อยๆเราจะเห็นเลยครับว่าแม็กคริสตี้คือผู้เล่นที่มีพัฒนาการอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความชัวร์ในการเล่นการหาตำแหน่งในการยิงรวมไปถึงเกมป้องกันด้วยนะครับแม็กคริสตี้ทำได้ดี ซึ่งวันนี้มีจังหวะที่แม็กคริสตี้สามารถไปบล็อกบล็อกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเพื่อนได้บอลมาแม็กคริสตี้ก็วิ่งไป fast break รับบอลมา layup ได้ฟาวล์ลงอีกคือบอกโอ้โหเพื่อนมันได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการให้โอกาสของเจเจริกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีนะซึ่งมันเป็นการให้โอกาสที่ไม่ใช่ให้ลงไปเล่นเฉยๆไม่ใช่ให้ไปลงเล่นเฉพาะแบบ garbage time คือเราจะเห็นนะว่าพวกเด็กใหม่พวกไม่ค่อยมีชื่อไปเล่นแบบจังหวะแบบเกมที่มันไม่มีอะไรแล้วคือเล่นแล้วมันไม่ได้อะไร แต่ว่าเจเจริกลองเสี่ยงครับลองเสี่ยงให้เด็กเนี่ยได้ลงเล่นมีทั้งเอาจริงเดลตันคาเนกเองก็เหมือนกันเดลตันคาเนกเองก็ได้ลงเล่นแล้วก็มีโอกาสได้ยิงเยอะๆเหมือนกันนะครับทำให้แบบว่าเริ่มมีชื่อเสียงมีความมั่นใจขึ้นมาซึ่งแม็กคริสตี้ผมคิดว่าเป็นในกรณีเดียวกันนะครับรวมไปถึงอีกคนนึงจะมีชื่อ ของเลเกอร์เดี๋ยวนะชื่อคุโรโกะหรือเปล่า มันจะชื่อประมาณนี้แหละมันจะชื่อคล้ายๆคุโรโกะนี่แหละผมชอบเรียกมันคุโรโกะแต่มันไม่ใช่ชื่อคุโรโกะโอ้นี่คริสเตียนโคโลโกเห็นไหมมันเหมือนคุโรโกะผมชอบเรียกมันคุโรโกะตลอดคือก็มีโอกาสลงมาเล่นในจังหวะที่แบบคือมันเป็นช่วงจังหวะเวลาแบบ real game อ่ะมันไม่ใช่ช่วงเวลา garbage time ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นการสร้างปูพื้นฐานในอนาคตที่ดีแต่ว่าคนหนึ่งเลยนะครับที่ยังเหงาเหมือนเดิมนั่นก็คือเก็บวินเซนต์ ตอนอยู่ไมมี่มึงนี่ยังเก่งเลยเก็บวินเซนต์เนี่ยลงมาในสนามเนี่ยมีแต่0 0 0 0 0 ตลอดคือผมงงมากอะไรวะมันทำไมแบบสถิติมันชอบมีแบบว่ายิงทั้งเกมยิง0 assist 0 rebound 0นี่คือบ่อยบ่อยบ่อยจนงงแต่ว่าสุดท้ายยังไงซะ LA Lakers ก็สามารถเอาชนะได้แล้วก็วันนี้เนี่ยวิกเตอร์เวนยาม่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวิกเตอร์เวนยาม่าจะใช้คำว่าถูกหยุดได้ไหมนะผมถึงบอกไงว่าผมไม่รู้ว่าผมจะชมเกมป้องกันของเลเกอร์ดีไหมหรือว่าจะชมเกมบุกอย่างเดียวดีเพราะว่าวิกเตอร์เวนยาม่าน่ะพยายามยิง3เยอะมากๆนะครับยิง3 9 ครั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะก็ไม่ได้ยิงแม่นวันนี้ยิง3แต้ม9ครั้งลงไป2คือผมเข้าใจได้ครับว่านี่อาจจะเป็นการปูสู่อนาคตอีกเหมือนกันเพราะถ้าสมมติว่าวิกเตอร์เวนยาม่าจับจังหวะในการยิง3แต้มได้เป็นคนที่ยิง3แต้มแม่นนะท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าวิกเตอร์มันยิงแบบแม่น3แต้มมากๆเนี่ยใครจะบล็อกได้ นึกออกป่ะกลายเป็นว่าถ้าสมมติวิกเตอร์แบบยิง3แต้มเป็นปุ๊บคนที่จะต้องมาคือต้องเอาเซนเตอร์มาป้องกันแล้วพอเซนเตอร์ป้องกันปุ๊บวิกเตอร์เป็นคนจ่ายได้ก็จ่ายบอลยัดเข้าข้างในเพื่อนก็เล่นได้แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติพูดถึงเรื่องของผลงานของทีมตอนนี้เอาจริงคือสเปอร์ผมว่าไม่ได้มองถึงขั้นแบบไปหวังแชมป์อะไรอย่างเงี้ยหรอกต่อให้มีคริสพอลมาก็ตามนะผมมองว่าสเปอร์คือต้องการที่จะพัฒนาผู้เล่นภายในทีมโอเคอาจจะขัดใจอย่างที่ผมบอกไปก็คือยิง3แม่งอย่างนี้แหละทำอะไรผมว่าอดทนหน่อยอดทนหน่อยปีนี้อาจจะต้องอดทนอีกปีนึงแต่ถามว่าถ้าในแง่ของผลงานนะครับถ้าเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้วอ่ะโอ้โหดีขึ้นเยอะมากๆเนี่ยครับท่านผู้ชมครับปีที่แล้วเนี่ยทีมซานโตนิโอสเปอร์เนี่ยตลอดทั้งฤดูกาลนะครับชนะเพียงแค่22 เกมเท่านั้นนะครับและแพ้ถึง 60 แต่พอมาในฤดูกาลเนี่ยพวกเขาเนี่ยเพิ่งเล่นแค่ 18 เกมก็ชนะไปแล้ว 10 ก็คือแบบมาครึ่งทางแล้วอ่ะดังนั้นถ้าเปรียบเทียบในแง่ของผลงานโดยรวมของทีมเนี่ยพวกเขาดีขึ้นมากครับพวกเขาดีขึ้นเยอะเลยอันนี้แล้วบางคนผมเห็นบางโพสต์ไปพูดว่าแบบเป็นทางด้านของคริสพอลเอฟเฟกเป็นคริสพอลเอฟเฟกอย่างเดียวเลยไหมผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะถ้าดูตามรายละเอียดจริงๆก็มีผู้เล่นหลายคนนะครับที่มีฝีมือแบบพัฒนาขึ้นมาวิกเตอร์เองก็เล่นดีขึ้นนะครับถ้าดูภาพโดยรวมนะครับรวมไปถึงตัวสเตฟฟอนคาสเซลอันนี้ก็คือแบบฤดูกาลที่แล้วผมไม่ค่อยได้เห็นเลยนะแต่ว่าพอมาฤดูกาลนี้เอ้ยโอ้โหทำดีจัดเล่นดีเล่นดีเล่นดีนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับทีมเลเกอร์วันนี้ก็เฉยๆไม่มีอะไรมีเรื่องแค่นี้ส่วนเมื่อวานเนี่ยที่ว่าไปแพ้แบบขาดๆให้กับทีมฟินิกซ์ซันอ่ะมีคนหวังนะครับว่าผมจะไปลงบอบ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงนะเลเกอร์ที่เจอกับฟินิกซ์ซันอ่ะผมไม่รู้ผมจะบ่นอะไรเพราะว่าฟินิกซ์ซันอ่ะเล่นดีจริงแบบยิงยังไงก็ลงอะไรเงี้ยแล้วพอมาวันนี้มึงดูฟินิกซ์ซันแพ้ไอสัตว์ คือมึงจะเก่งแต่กับเลเกอร์ไม่ได้นะเพื่อนมึงแพ้บรุกลินเน็ตแบบเยอะอยู่นะ แพ้ไป10แต้มอยู่นะ คือฟินิกซ์ซันน่ะนำครึ่งแรกครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังอ่ะโดนบรุกลินเนตนำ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 ตลอดแล้วก็ไม่มีคำว่าใกล้เคียงที่จะพลิกกลับมาชนะได้เลย คือผมมันก็เลยงงว่าเอ้ยมึงอคติกับเลเกอร์แต่ว่าเอาจริงนะฟินิกซ์ซันตอนนี้คือผู้เล่นชุดสำรองดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้วแต่ว่าโดยหลักแล้วตัวจริงอ่ะก็ยังรับภาระเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับในแง่ของการทำแต้ม แล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยวันนี้ทำแต้มเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ field goal ถามว่าดีไหมเมื่อเปรียบเทียบกับเกมเจอกับเลเกอร์ก็ยังไม่ดีสู้แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเล่นดีนะครับโดยรวม แต่อันที่ผมจะให้สังเกตเดวินบุ๊กเกอร์จริงๆเลยก็คือบุ๊กเกอร์มีวิธีการเล่นที่ผมรู้สึกว่าเขานิ่งขึ้นครับในฤดูกาลนี้นะ อันนี้ในฤดูกาลนี้แล้วก็ตอนที่ทีมนำอ่ะบุ๊กเกอร์ไม่ trash talk เว้ยอันนี้น่าสังเกตเดี๋ยวลองมาดูใครที่ดูตามดูเดวินบุ๊กเกอร์หรือว่าตามดูฟินิกซ์ซันมาจะสังเกตเห็นนะครับว่าในฤดูกาลที่แล้วเวลาที่ทีมฟินิกซ์ซันขึ้นนำปุ๊บบุ๊กเกอร์จะแบบว่านึกออกว่าไปพูดจาดูถูกเหยียดหยามคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแต่มาฤดูกาลนี้ปุ๊บเขาเล่นแบบดูแบบพยายามฉายแสงน้อยลง แล้วก็แบบ I will do it อ่ะคือทำหน้าที่ที่แบบไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ทำอ่ะขยันมากขึ้นผมรู้สึกว่าอันนี้ผมชื่นชมบุ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแบบจับสังเกตได้ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เล่นดีมากๆในช่วงนี้เลยก็คือ Lameo บอลครับ Lameo บอลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เอาจริงในประเทศไทยเนี่ยคนชื่นชอบเยอะนะครับโดยเฉพาะกับเด็กๆ ผมไม่แน่ใจว่าไปชื่นชอบอะไรตรงไหน อาจจะเป็นเพราะเรื่องสไตล์รอยสักวิธีการเล่นแบบคือผมยอมรับครับว่า Lameo บอลคือหนึ่งในผู้เล่นแล้วกันหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นสนุกเพราะว่าแบบหวือหวานู่นนี่นั่นแต่ว่า Lameo บอลอ่ะไม่ค่อยได้ลงเล่น เพราะมักจะมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยๆ แต่ในฤดูกาลนี้ Lameo บอลก็คือเหมือนกับว่าร่างกายดีขึ้นนะครับแบบเล่นได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบผลงานดี แล้วก็ถ้าหากว่าดูค่าเฉลี่ยแบบทำแต้มนะครับตอนนี้ Lameo บอลคือคนที่ทำแต้มมากที่สุดในลีกณขณะนี้ Lameo บอลครับทำแต้มสูงสุดเลยครับตอนนี้คือรวมอยู่ที่ 559 แต้มอันดับ 2 คือเดรอนฟ็อกอันดับ 3 ยานิส อันเทโตคุมโปอันดับ 4 เจสันเททัมและอันดับ 5 ครับอยู่ที่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอันนี้คือลำดับของการทำแต้มนะครับคือ Lameo บอลช่วงนี้แบบเล่นยืนระยะได้เขาก็วิเคราะห์กันว่า Lameo บอลนอกจากจะเวลาการที่เขายืนระยะได้แบบนี้มันทำให้ตัวเขาอะเล่นได้นิ่งขึ้นหมายถึงว่าอาจจะต้องฉายแสงน้อยลงไหมคือพยายามเล่นเพื่อที่จะให้เป็นระบบมากกว่านี้แล้วก็ให้ตัวเองอะเด่นน้อยลงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Lameo บอลด้วยความที่ตัวเป็นตัวเขาอะคือวิธีการเล่นเขาเด่นอะไม่พอเว้ยแต่ปากมึงก็แซบด้วย จะบอกว่า Lameo บอลปากแซบอันเนี้ยจริงๆไม่ใช่ปากแซบครับจริงๆ Lameo บอลไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดซะด้วยซ้ำไปคือในช่วงเนี้ย Lameo บอลเล่นดีใช่ไหมแล้วก็มีเกมหนึ่งที่ผมจำไม่ได้ว่าเกมอะไรครับเป็นเกมที่ชนะแบบทีมใหญ่อะชนะอะไรวะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูก่อนเดี๋ยวนะ บัคนี่ถือเป็นทีมใหญ่แล้ววะตอนนี้ <laughs> เฮ้ยบัคช่วงนี้เล่นดีอย่าดูถูกช่วงนี้มิลวอกกี้บัคแม่งขนาดไม่มียานิสนี่เดเมียนลิลลาร์ดยังพาทีมเอาชนะไมอามี่ฮีทไปได้แล้วดูตอนนี้ครับชนะ 1 2 3 4 5 5 เกมติดแล้วพี่ชายยังไงล่ะครับบัคเริ่มกลับมาได้นี่ขนาดคริสมิดเดิลตันยังไม่กลับลงมาเริ่มลงตัวแล้วซึ่งตรงนี้ต้องชมตัวยานิส อันเทโตคุมโปนะครับที่แบบว่าจากที่ผมไปอ่านมาคือยานิสอ่ะเหมือนประมาณว่าแบบผมอ่ะจะไปหวังพึ่งคนอื่นอ่ะไม่ได้เพราะว่าผมอ่ะคือหนึ่งในผู้นำของทีมผมจำเป็นจะต้องพิสูจน์ไม่ใช่พิสูจน์ดิ ต้องใช้คำว่าอะไรดีต้องเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆในทีมรู้สึกว่าเฮ้ยผมเนี่ยเป็นหัวหน้านำทีมแล้วผมต้องเล่นให้เต็มที่คนอื่นเขาจะได้ทำตามผมแบบไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าเราจะแพ้ติดๆกันก็ตามแล้วยิ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวพวกเทรดนู่นนี่นั่นมันทำให้แบบกำลังใจทีมมันเสียดังนั้นตัวยานิส อันเทโคขุมโปก็เลยแบบพยายามทำให้แบบเขาเรียกอะไรถ้าเป็นภาษา300ก็แบบเอาฮูเอาฮู เพื่อนร่วมทีมกำลังแบบโอ้ทีมเราแม่งไหวบอกว่าข่าวยานิสเทรดทุกวันเลยยานิสก็มาเอาฮู อย่ายอมแพ้พี่ชายแล้วเหล่าสมิลกี้เต้นบัคจะต้องเฉิดฉายในฤดูกาลนี้ให้ได้เพราะว่าลิมิลิลาดอะไรก็เล่นดีเอาเว้ยพอมาปุ๊บทำได้ครับทีนี้ซึ่งทำให้ในช่วงที่ผ่านมายานิสเองก็ได้รางวัลPlayer of the Week ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เป็นสิ่งที่เดมิลิลาดพูดแหละครับว่าการตั้งใจเล่นการพยายามของยานิสเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบกระตุ้นปลุกเร้าเล้าโลมให้เพื่อนร่วมทีมแต่ละคนแบบปึงปังขึ้นมาได้ การเปรียบเทียบกูในวันนี้ช่วงที่ทีมฮอร์เน็ตชนะบัคส์เนี่ยเป็นจังหวะที่บัคส์กำลังแบบชนะติดๆเลยนะถ้าสมมติว่าฮอร์เน็ตไม่ชนะบัคในเกมนั้นนะครับทีมมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยจะชนะแบบ8เกมติดเลยนะแต่ว่าฮอร์เน็ตมาหยุดสถิติไว้ได้ซึ่งในเกมนั้นน่ะคนก็ดีใจ นักข่าวก็ไปถามตัวลาเมโลบอลว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงที่พวกคุณสามารถชนะมิลวอกกี้บัคได้ลาเมโลบอลก็ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมครับว่าทุกคนมีสปิริตที่ดียิงแม่นนู่นนี่นั่นแล้วเผลอพูดอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือไม่ทำตัวตุ๊ด คือลาเมโลบอลแค่จะเปรียบเทียบครับว่าทุกคนน่ะตั้งใจป้องกันยกมือพยายามสู้ทุก play ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทำตัวตุ๊ดแบบไม่ทำตัวแหย่ไม่ทำตัวกลัวอะไรอย่างซึ่งไอ้คำว่าไม่ทำตัวเหมือนตุ๊ดนี่แหละมันเลยกลายเป็นไวรัลเลยคือเอ้าลาเมโลบอลคือแบบไม่อะทำไมถึงนิยามคำว่าตุ๊ดเป็นคำว่าแบบขี้ขลาดขี้กลัวอะไรอย่างนั้นคือแบบเอ้านี่มึงเหยียดเพศเหรอโอ้โหเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยคือเรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวแค่ใน NBA เลยเป็นออกวงกว้างเลยสไตล์ LGBTQ+ คือแบบไม่พอใจคือมึงพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยจนถึงขั้นแบบมีหนังสือร้องเรียนไปถึงทีมเลยนะครับซึ่งวันต่อมาทางทีมก็ต้องออกมาอธิบายแล้วก็ไปเรียกลาเมโลบอกมึงมานี่มึงมานี่ Lameo Ball คือเราเห็นแอ๊กแอ๊กอย่างนี้ในสนามอ่ะถึงขั้นต้องออกมาแบบขอโทษแบบอันนี้เลยนะครับว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจานผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นการพลั้งปากผมไม่ได้ตั้งใจจะไปว่าเพศที่3หรืออะไรแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็มีเพื่อนเพศที่3แล้วผมก็ไม่ได้เคยแบบว่ารังเกียจดูถูกอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบโอ้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ผมเพิ่งเคยเห็นคำให้สัมภาษณ์ของลาเมโลบอลในแง่ของการขอโทษแบบขอโทษจ๋าๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่จริงปกติแล้วข่าวเนี่ยมันจะแบ่งข่าวเป็นในแง่ของสปอร์ตในแง่ของ NBA อะไรผมก็จะอ่านข่าวแค่นี้แต่ข่าวของลาเมโลบอลเนี่ยโอ้โหไปในหมวดหมู่ของคำว่า news ที่เป็นแบบเป็น mass อะไม่ใช่แค่ในนักกีฬาเป็นแบบเป็นเรื่องแบบข่าวเหมือนข่าวทั่วไปอย่างนี้เลยคือถ้าสรยุทธ์อยู่อเมริกาก็คือท่านผู้ชมลาเมโลบอลไปว่าชาวตุ๊ดชาวกระเทยแล้วก็จะมีคุณน้องไบร์ทนะฮะแล้วก็คุณน้องไบร์ทจะพูดข้างๆคุณสรยุทธ์ว่าค่ะ <laughs> คุณน้องไบร์ทเนี่ยก็จะพูดสลับสลับกับคุณสรยุทธ์ค่ะอย่างนี้สังเกตดูกลับมาที่ลาเมโลบอลก่อนลาเมโลบอลออกมาขอโทษนะครับซึ่งตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะค่อนข้างสงบลงแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวลาเมโลบอลเองก็ยังโดนปรับนะครับเป็นเงินมูลค่ากว่า 100,000 เหรียญหรือประมาณ 3 ล้านกว่าบาทเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับอ้าวถ้าลองเปรียบเทียบเงินอย่างที่ผมรายงานไปในข่าวที่แล้วที่ว่าเฟรดแวนวิทไปจิ้มหัวกรรมการใช่ไหมที่บอกว่าพวกมึงแม่งเป่ากากนู่นนี่นั่นอันนั้นยังโดนแค่ 50,000 เหรียญนะมึงแต่อันนี้คือแสนเหรียญโดนแบบสเกลมันใหญ่จริงนี่ขนาดแค่พลั้งปากแบบพูดแค่คำเดียวเลยนะเว้ยแค่คำว่าไม่เหมือนตุ๊ดอ่ะอันนี้คือผมก็ไม่ได้ว่าตุ๊ดนะนึกออกว่าผมก็อ่านข่าวนะเดี๋ยวโดนเข้าไปอีกอันนี้คือเรื่องของลาเมโลบอลนะครับแต่ว่าถ้าตัดเรื่องนี้ไปอ่ะคือลาเมโลบอลเล่นดีเล่นดีแล้วก็นอกจากนี้นะครับทางด้านของ NBA เนี่ยก็ได้จัดอันดับผู้เล่นที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้คนแรกอันดับหนึ่งเลยที่ทุกคนแบบต้องจับตามองที่ NBA บอกนะครับก็คือตัวลาเมโลบอลแหละที่ตอนนี้คือแบบเล่นดีเล่นได้นะครับขอแค่อยู่ในสนามก็พอยังไงซะก็เป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองอย่างแน่นอนแล้วอันดับที่2นะครับก็คือไดสันเดเนียลนะครับผู้เล่นที่ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้อยู่ใน NBA ต้องไปเล่นแบบต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรไปเล่นกับนิวออร์ลีนเพลิแกนก็ได้ลงเล่นแค่3เกมหันมาทีนึงตอนอยู่กับฮอกโอ้โหป้องกันดีชิบหายตอนนี้นะครับไดสันนะครับลดราคานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นถุยเล่นมุกอะไรเนี่ยตอนนี้หนุ่มไดสันวัย 21 ปีนะครับก็คือกลายเป็นผู้เล่นที่ steal มากที่สุดในลีกนะครับกับค่าเฉลี่ย 3.1 ครั้งต่อเกมรวมไปถึงยังเป็นผู้เล่นที่เขาเรียกอะไรปัดบอล deflection นะครับมากที่สุดในลีก NBA อีกด้วยนะครับและคนที่ 3 ที่ NBA แนะนำให้จับตามองนะครับก็คือบัดดี้ฮิลกับการที่มาเปลี่ยนแปลงการยิง 3 คะแนนจริงๆจะตอนแรกบางคนก็บอกว่าจะมาแทนที่เคลย์ทอมสันอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆคือถ้าเราดูจริงๆไม่ได้แทนเคลย์ทอมสันนะครับบัดดี้ฮิลก็มีวิธีการเล่นของตัวเองผมรู้สึกว่าบัดดี้ฮิลเล่นเหมือนตัวเคอรี่มากกว่าเคลย์ทอมสันซะด้วยซ้ำไปนะครับและคนที่4นะครับก็คือไทเจโรมไทเจโรมเนี่ยฤดูกาลที่แล้ว ผมคิดว่าเขาเจ็บหรืออะไรไม่รู้นะไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ได้ลงเล่นแค่2เกมเองอะตั้งแต่ย้ายมาอยู่คลีฟแลนด์ในฤดูกาลที่แล้วแต่พอมาในฤดูกาลนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทำผลงานได้ดีเผลอๆได้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็ไทเจโรมเนี่ยกลายเป็นแบบว่าตัวหลักสำคัญที่ทำให้ทีมคลีฟแลนด์เขาชนะมาได้ขนาดนี้ซึ่งเขาบอกว่าการที่ผู้เล่นจะสามารถแบบก้าวกระโดดขึ้นมาได้แบบเนี้ยนึกออกไหมจากที่แบบแทบไม่ได้ลงเล่นเลยในฤดูกาลนี้แล้วก้าวกระโดดขึ้นมาแสดงว่าจริงๆแล้วมีของหรือมี2แบบนะครับก็คือไม่มีของก็คือเล่นกับเข้าระบบกับทีมคลีฟแลนด์ได้และคนที่5นะครับนั่นก็คือสกอตตี้พิพเพน JR ลูกชายของสกอตตี้พิพเพนนั่นเองนะครับที่กลายเป็นบุคคลที่มาแรงมากของทีมเมมฟิสกริซลี่จากการที่จามอแรนได้รับบาดเจ็บไปแล้วพอเขาได้โอกาสเล่นเนี่ยโอ้โหมีการกด 30 แต้มใส่ชิคาโกบูลด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ภาพโดยรวมเนี่ยเป็นผู้เล่นแบบ point guard ที่ไว้ใจได้ทั้งสามารถทำแต้มได้แล้วก็ assist ได้ตอนนี้มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13.8 แต้มแล้วก็มี 5.4 assist ครับซึ่งตรงนี้จากการวิเคราะห์ของเขานะเขาบอกว่าสกอตตี้พิพเพน JR เนี่ยอาจจะเผลอๆนะครับอาจจะต้องไปอยู่ทีมอื่นแล้วไปเป็น star ของทีมอื่นเพราะว่าการที่เขามาซ้ำกับจามอแรนเนี่ยหรือแม้แต่เป็นสำรองของจามอแรนเนี่ยมันอาจจะเป็นการจำกัดตัวเขามากเกินไปคือที่เขาวิเคราะห์เขาไม่ได้มองว่าอยู่ทีมเมมฟิสไม่ดีนะแต่เขามองว่า potential โอกาสในการเติบโตของตัวพิเพน JR เนี่ยมันไปได้ไกลมากๆถ้าเขาได้มีโอกาสไปเป็นหัวของทีมอื่นอะไรประมาณนี้นะครับและคลิปนี้มีอะไรอีกไหมเอาวอริเออร์แพ้เหรอวิกกิน layup ดูสุดท้ายไม่ลงเหรอ ไม่มีอะไรแซวไปอย่างนั้นแหละ